นี่ มา มาเร็ว มาเร็ว นี่เร็ว นี่เร็ว ทำอะไรครับ ซ่อมรถเหรอครับ ซ่อมรถให้หน่อยครับ รถขี่ไม่ได้ครับ รถเสียครับ ซ่อมรถให้ผมหน่อยครับ ช่างครับ ช่างซ่อมรถให้ผมหน่อยครับ รถผมเสียครับ ขี่ไม่ได้ครับ ช่างซ่อมดีๆนะครับ ช่างซ่อมรถผมดีๆนะครับ ให้ผมขี่รถได้นะครับ เดี๋ยวไม่มีรถขี่นะครับ ช่างซ่อมให้ขี่ได้นะครับ ครับ ช่างอย่าคิดค่าซ่อมแพงนะครับ ช่างซ่อมให้ผมหน่อยครับ ซ่อมรถให้ผมหน่อยครับ รถผมเป็นไรครับ ช่างครับ ช่างครับ รถผมเป็นไรครับ ทำไมขี่ไม่ได้ครับ ช่างจะซ่อมยังไงครับ ครับ มันเป็นอะไรเหรอครับ ช่างครับ รถผมเป็นอะไรเหรอครับ ครับ ต้องซ่อมยังไงครับ ช่างครับ ช่างซ่อมหรือช่างหลับครับ ช่างซ่อมหรือช่างรื้อครับเนี่ยครับ จะรื้อหรือจะซ่อมครับ ช่างครับ ทำไมไม่ทำอะไรสักทีล่ะครับ ช่างหันมาทางนี้หน่อยครับ ช่างครับ ช่างครับ ช่าง อ่าทำช่างช่างจะซ่อมอะไรเหรอครับ ฮะ มันเป็นอะไรเหรอครับ รถผมอะครับหืม ครับช่างรถผมเป็นอะไรครับช่างครับ อ๋อจะทำอย่างนี้เหรอครับ ครับได้ครับครับ ซ่อมไม่ขี่ได้โหดูแล้วครับนะครับ เปื้อนหมดแล้วครับ ช่างครับเปื้อนหมดแล้ว ทำไมต้องแหย่ท่อไอเสียด้วยล่ะครับ ช่างครับ โอ้ย ถามก็ไม่ได้เหรอครับ ถามหน่อยสิครับ <laughs> ก็อยากรู้ครับว่าถามหน่อย ถามหน่อยก็ไม่ได้เหรอครับ ช่างซ่อมยังไงอะครับ